หันนะฮะ เนื่องจากว่าเกิดปัญหานะฮะเดี๋ยวก็ไปสืบกันเอาเองนะผมพูดไปก็ไม่ดีไอ้ผมก็ปากไม่ค่อยดีอยู่แล้วด้วยนะฮะ แต่ว่าก็ต้องบอกเลยว่านะฮะท่านดวงท่านคงอาจจะได้มาพักวัดนี้นะครับเพราะเท่าพักวัด นะครับที่ เคยลงข้อมูลไปก่อนหน้านี้เนี่ย ก็จะต้องเดินไปอีกประมาณหลายกิโลนะฮะก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง นะฮะอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงกระทันหันจริงๆนะฮะอ่ะ มาไม่รู้จะพูดยังไงดีนะฮะ เป็นเรื่องน่าเศร้าใจมากนะสำหรับผมเนี่ย บอกไว้เลยว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าใจมากแต่ว่าก็ไม่ได้ยึดติด นะฮะ ทุกวงการฮะต้องมีการ อิจฉาตาร้อนนะฮะหรือไม่ก็อาจจะอะไรเขาเรียกว่าอ่า ขบเหลี่ยมกันบ้างนะมาไม่รู้จะใช้คำพูดยังไง ทุกวงการนะฮะก็ต้องมีทั้งคนดีแล้วก็ไม่ดี นะฮะ
น้ำดื่มก่อนครับ
พักผ่อนเยอะๆลุงพักผ่อนเยอะๆนี่โอ้นอนนอนตรงไหนนอนตรงไหน
วันนี้ วันนี้ยาว นู่นนู่นศาลาใกล้ห้องน้ำ
ศาลาใกล้ห้องน้ำนะโอ้นี่ฮะก็
ครับผมครับ ไอ้พระพระอาจารย์เปิดห้องน้ำเปิดอะไรให้เรียบร้อย
โอเคเรียบร้อยแล้วเนาะโอ้อ่ะพักผ่อนเลยฮะมาเหนื่อยๆทั้งวันเปียกจนแห้งแห้งจนเปียกนี่ก็เป็นที่ติดตามอีกหนึ่งท่านนะฮะ
ครับขอบพระคุณมาก
อ่านี่ก็กำลังจัดเตรียมนะฮะนำสิ่งของต่างๆลงกันหลายคันรถนะฮะบอกไว้เลยว่าหลายคันรถมากนะฮะ นี่ยังไม่จบนะนี่เฉพาะรถบนรถของรถตู้ออกยัง
ยังครับยังไปชมไหมครับ
รถตู้ยังไม่ได้เอาลงเนาะเยอะไหมวันนี้เดี๋ยวเสวิพาไปดูหน่อยสิ
ไปชม อันนี้ลำที่สองนะครับรถตู้ลำสอง
ลำที่สอง เราเปลี่ยนถ่ายกันไปหลายลำแล้วเนาะ โอ้วันนี้ต้องบอกว่ารถตู้นี่สีขาวของเสวิเนี่ยแล้วก็รถกระบะคันสีเหลืองทั้งคันเนี่ย
กระบะนะปึ๊บ
แน่นเลยเดี๋ยวดูกระบะก่อน
อันนี้ก็คันที่สามวันนี้คันที่สามนะครับ
สามแล้วเอาลงไปสามรอบแล้วเนาะ
ใช่ครับสามรอบ
อืม เดี๋ยวเราต้องรอให้รถอ่ากระบะที่เราเปลี่ยนถ่ายใส่รถกระบะของอาสาเนี่ยลงไปก่อน ก็ลงรถทั้งหมดเนาะนี่เดี๋ยวดูภายในรถตู้หน่อย ไหนเปิดไฟสว่างสว่างหน่อยสิโอ้โห
วันนี้ลง วันนี้ลงไปสองรอบนะครับ
นี่ฮะเยอะแยะจริงๆโอ้โหไฟสว่างสวัยสวยงามจริงๆโอ้ไม่รู้อะไรไปหมดเนี่ยเยอะไหมมากอือหือนี่ผ้าขนนงผ้าขนหนูผ้าขาวม้า เดี๋ยวก็ต้องเอาลงกันนะฮะแล้วก็ผ้าตรงผ้าไตรวันนี้ได้ไหมนี่
ได้ครับได้
โอ้เอาเรียกกู้ภัยมายกไปเลยเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะฮะนี่เยอะแยะเดี๋ยวลงที่วัดนี้ สังฆทงสังฆทานนะครับอ่ะโอเค แม่นี่ภาพบรรยากาศแบบนี้นี่หน้าโอ้โหหน้ารถกระบะคันสีเหลืองก็ยังมี นะฮะยัดกันอยู่เดี๋ยวต้องค่อยๆลงทีละคันนะฮะ อืมอ้าวนี่ก็เป็นบรรยากาศนะฮะ ต้องบอกว่าแหมเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันไม่น่าเกิดขึ้นจริงๆนะบ่นซะหน่อยดิอืมไม่อยากพูดเลยผมหลายคนก็ห้ามผมนะ เมื่อสักครู่นี้ผมก็โพสต์ไปนะต้องไปแก้ไขข้อความนะอ่ะเราก็ไม่อยากจะไปโจมตีกันนะ ไม่อยากจะโจมตีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นฝ่ายปกครองเนี่ยเราก็อ้าว ปล่อยไปตามเรื่องแล้วกันผมไม่ยุ่งดีกว่า นี่ยังขนลงไม่หมดเลยนะฮะเยอะจริงๆอ่านี่ฮะ ต้องขอขอบคุณนะฮะน้องๆนะครับพี่ๆหน่วยกู้ภัยหลายๆหน่วยนะฮะ ที่รับชมอยู่แล้วก็มาช่วยเหลือกันนะฮะ ไอ้ตัวกองนี้นี่คือไว้ถวายพระใช่ไหมฮะพี่แหม่ม ถวายพระก็จะจัดไว้นะหนึ่งหนึ่งส่วนนะครับหนึ่งโต๊ะ แล้วก็ที่เหลือนี่ก็จะทำทานให้กับพี่น้องประชาชนนะฮะพรุ่งนี้เช้า วันนี้โรงทานกลางคืนไม่มีนะฮะเดี๋ยวมีการจัดกันนะผลหมากรากไม้ต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมาย นะฮะเนี่ยขนมขนุนมะม่วงมะไฟ มะละกงมะละกอโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย กล้วยโอ้ส้มมีทุกอย่าง มามงมาม่านะฮะปลากระป๋องนม เนี่ยยาเวชภัณฑ์เครื่องดื่มโอ้โหเยอะแยะเหมือนเดิมแต่วันนี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนเดิมตรงที่ว่ามันเยอะกว่าเดิมเนี่ย เยอะจริงๆนะไม่ใช่เยอะเล่นๆนะ อ่า อันนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะตอนนี้ ก็วันนี้บอกว่างดกิจกรรมนะฮะกิจกรรมทำวัดเย็น อ่าที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมาร่วมทำวัดเย็นกับหลวงตาท่านแต่หลวงตาท่านก็ทำอยู่แล้วนะฮะทำวัดเช้าทำวัดเย็นเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะพักให้ หายเหนื่อยแล้วก็คงจะต้องส่งน้ำนะฮะส่งน้ำเสร็จแล้วก็โอ้โหไฟติดแล้วเย่เย่ สุดยอดตบมือหน่อยครับแหมไฟติดแล้วขอบคุณมากนะฮะ โอ้ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะฮะที่มาติดตั้งไฟให้นะครับ อืมอ้าวก็ดีใจกับพี่น้องประชาชน ตำบลหนองเทาใหญ่ด้วยนะฮะที่วันนี้หลวงตาบุญชื่นท่านมาพักจำวัดที่ วัดโนนศรีบัวทองแห่งนี้นะฮะ แหมผมเนี่ยโพสต์เลยนะฮะขึ้นติดแฮชแท็กเลยมารไม่มีบารมีไม่เกิด อ้าวไอ้มารตัวนั้นเนี่ยจะเป็นคนหรือเป็นพระผมก็ไม่ได้สนใจนะต้องบอกไว้ก่อน แหม ไลฟ์สดนะสวัสดีฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะเรียบร้อยด้วยดีต้องขอบคุณมากเลยทั้งเจ้าอาวาสกำนันมาเองเลยวันนี้ท่านผู้ใหญ่บ้าน
อ่า กำนันมาเอง
ตำบลนี้มีแปดหมู่บ้านนะคะผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ช่วย
อืม ครับ
แล้วก็ท่านกราบเรียนท่านนายอำเภอเป็นที่เรียบร้อย
อืม
แล้วตอนนี้ทราบว่าท่านนายอำเภอมอบหมายให้ท่านปลัด
ครับ
เข้ามาช่วยดูแลให้ค่ะต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอด้วยเนาะแล้วก็ท่านกำนันที่มีเมตตาและพี่น้องชาวบ้านดูซิค่ำมืดเนี่ยมาเห็นโหเห็นพลังแล้วก็ชื่นอกชื่นใจ
อืม อืม อืมเอาเดี๋ยวผมหันไปดูนี่ชาวบ้านนี่ก็กำลัง
ต้องเอ่อ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยเนี่ยงานช่วย
ช่วยเลยนะชาวบ้านก็มาช่วยด้วยนะหน่วยกู้ภัยก็ช่วยลงกันอยู่
ใครความสุขสงบกันหมดเลยอะค่ะเนี่ย
เออ
สิ่งที่เราได้มานี่ก็คือส่วนหนึ่งเราถวายไว้ที่วัดแล้วก็ออกโรงทาน
ครับ อืม
ตะกี้ได้คุยกับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วว่าถ้ามันมีสิ่งของที่เหลือเพิ่มมากเราจะเอาไป มอบให้กับให้ท่านไปดำเนินการมอบคนผู้พิการผู้ป่วยอะไรต่างเนี้ยค่ะ
ผู้ผู้ผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการเนาะ
ให้ท่านไปดำเนินการกันเองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็น้ำเราก็เอามาลงไว้ให้เยอะมากเลยที่นี่นะคะทุก
ครับลงเทที่นี่หมดเลย
ทุกอย่างลงที่นี่หมดเลย
ลงที่นี่หมดเลยนะฮะเนาะอืม
ต้องขอขอบคุณมากอะค่ะด้วยความเมตตาของเจ้าอาวาสนี่ต้องขอบคุณจริงๆเลย
อืม โอ้ครับ
วันนี้นะคะขอบคุณเป็นอย่างสูงเมตตาจริงๆเลยแล้วก็ขอบคุณท่านกำนันแต่งฟอร์มไปประชุมมานะคะวิ่งเข้ามา
อืม อืม
แล้วเราก็คุยกันเรื่องของการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า แล้ว
อืม
ว่าวิธีการอย่างไรกิจกรรมอื่นๆวันนี้เราก็พักไปก่อน
อืมหยุดไป
มีแต่ว่าทำบุญใส่บาตรพรุ่งนี้เช้า
อืมตอนเวลาเดิมตีห้าครึ่ง
นะคะ เวลาเดิมตีห้าครึ่งเสร็จแล้ว
อืมแต่ต้องมาก่อนเนาะ
ใช่ต้องมาก่อนเสร็จแล้วก็รับพรนะคะฉันเสร็จแล้วเราก็ธุดงค์ต่อ
อืม ครับ อืม
เรื่องของการป้องกันนี่เรามีมาตรการอย่างเต็มที่อย่างเช่นที่เห็นเห็นไหม
อสมมานั่งแล้ว
โอ้อสมามาเพียบเต็มหมดเลย
อ่า
นะคะไม่ว่าจะการคัดกรองด้วย อุณหภูมิแล้วก็ให้เจลนะคะแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยเขาจะมาดูแลเรื่องของการ
ครับ อืม
รักษาช่องว่างและระยะห่างทางสังคมเพื่อไม่ให้มีภาวะเรื่องของการแพร่เชื้อกัน
อืม ครับ อืม
นะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณสื่อค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณมากครับแหมนี่พี่ชาลีชัยชนะนะฮะ ก็เป็นหนึ่งในคณะติดตามของตาบุญชื่นที่อยู่ด้วยกันนะทุกวัน
ไงท่านกำนันบาง
นะครับคนไหนฮะ
นี่พ่อกำนัน
อ๋อพ่ออำนันสวัสดีฮะมามาคุยหน่อยพ่ออำนันโอ้โห
พ่อกำนันขอบคุณกำลังชื่นชม
เดินหาอยู่เดี๋ยวหันหน้า
อ่ะ
ผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่
หัน
อ่ะในผู้ใหญ่
ครับผม
ผู้ใหญ่ใช่ไหมอ่าผู้ใหญ่
เออไหนพ่อกำนันไปไหนอ้าวผู้ใหญ่ว่า
อ้าวหันหน้ามาหน่อยฮะผู้ใหญ่ตรงนี้นี่หมู่บ้านอะไรฮะหมู่อะไรฮะแนะนำตัวหน่อยท่าน
แล้วพ่อกำนันไปไหน
หมู่บ้านหนองเท้าใหญ่และก็
ชื่ออะไร
หนองเท้าน้อยนะครับหมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สอง
วัดที่มีสอง
หมู่ที่หนึ่งหมู่ที่สอง
ตำบลหนองเท้าใหญ่อำเภอปราสาทจังหวัดนครพนมครับ
หนองเท่าใหญ่หนองเท่าน้อย อืมผู้ใหญ่บ้านนี่ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ไหนฮะ
หมู่ที่หนึ่งครับ
ก็หมู่ที่หนึ่งเนาะอ๋อก็ วันนี้เนี่ยนะฮะคณะลูกศิษย์ที่ติดตามเนี่ยมีอยู่ประมาณสิบกว่าคนเนาะมากับหลวงตาบุญชื่นนะครับประมาณสิบสิบอ่าสิบเจ็ดสิบแปดคน นะครับก็มาขอพักอาศัยที่วัดแห่งนี้นะครับผมก็ตัวแทน อ่าของคณะติดตามแล้วกันผมเป็นหนึ่งในคณะติดตามด้วยนะหนึ่งในสิบแปดคนเนี่ยก็ขอขอบคุณนะผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ฝากขอบคุณพี่น้องประชาชนแล้วก็ท่าน อ่าพระท่านเจ้าวาดนะฮะวัดวัดนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะที่ไม่รังเกียจพวกเรานะฮะแล้วก็ช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะฮะหมู่ที่หนึ่งนะบ้านนี้ ต้องบอกว่า ไม่รู้จะพูดยังไงฮะอะไรเกิดขึ้นเกิดขึ้นยังไงแหมผมพูดไม่ได้จริงเลย